ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ชวนรถกับข้าวนะครับผม แหมวันนี้ก็ได้เขาเรียกอะไรล่ะ ได้มะม่วงดองนะครับ จากบ้านลูกค้ามานะครับ ซื้อเข้ามานะครับ โอ้โหน่ากินมากนะครับผม นี่นะครับมะม่วงดองนะครับ สวยๆกรอบๆนะครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ เจ้านี้นะครับ ถือว่าดีนะครับ จับคู่กับ พริกเกลือ นะครับผม พริกเกลือนี่ผมก็ทำเองนะครับรสชาติตามใจอะนะครับ ตามใจ แหมไหนๆจะรอช้าครับมาลองกันเลยดีกว่า มาครับผมมาลองกันเลย บางชิ้นก็ไม่สวยนะครับจากผ่ากันสดๆเลยนะครับ เมื่อกี้ มะม่วงดองนะครับดู เกลี่ยเข้าไปครับผมเกลี่ยเข้าไปครับ เข้าไปครับ อื้อหือ สุดๆครับ โอ้โหถ้าง่วงๆตาแจ้งนะครับผม มะม่วงดองเนี่ยครับ ใครชอบปอกเปลือกก็ดีนะครับ แต่ผมชอบกินทั้งเปลือกนะครับ มันจะให้ความกรอบด้วยนะครับผม ฟังเสียงครับ ได้อีกทีแล้วกันนะครับ ครับผม สุดยอดครับผม เจอกันครับผม